วททุกท่าน แล้วก็ท่าน stakeholder ที่สำคัญนะครับที่มาจากหลากหลาย หน่วยงานหลากหลายกระทรวงทั้ง ท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับท่านแล้วก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีผู้แทนนะครับท่านจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็องค์กรโดยเฉพาะยิ่งพวกเราเองที่อยู่ใน นวัตกรรม Ecosystem ในเรื่องของวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหน่วยงานภาคีสถาบันวิจัยร่วมของเรานะครับที่เป็นสวทช สทน แล้วก็อีกหลายหน่วยงานที่ผมไม่ได้พูดถึงรวมถึงองค์กรทางด้านเอกชนด้วยนะครับทาง สภาอุตสาหกรรมนะครับทางด้านสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี นะครับหอการค้านะครับแล้วก็คณาจารย์แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งผู้รับ ประโยชน์จากการดำเนินงานของววนะภาคเอกชนแล้วก็ภาคชุมชนเกษตรกรด้วยครับก็ ทาง ผมเองก็ถือโอกาสในการที่ระดมสมองนะครับในในการประชุมการระดมสมองในเรื่องของการ engagement กับทาง stakeholder เป็นการนำเสนอในเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อน นะครับววให้ไปสู่ ความสำเร็จนะครับอย่างที่สังคมนะครับแล้วก็ทางกระทรวงอวเนี่ยเราเราเราคาดหวังไว้นะครับในเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับไปใช้ประโยชน์ในสู่เชิงโดยเฉพาะยิ่งในสู่เชิงพาณิชย์แล้วก็อยากอยากจะเห็นมิติใหม่ๆในเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปไปขับเคลื่อนประเทศในเชิงของ Deep Tech Startup ต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้อง ขอความขอความเห็นนะครับ Input ต่างๆที่ทางผู้ที่มาร่วมในวันนี้จะขับมา Input เติมเต็มนะครับวิสัยทัศน์ต่างๆหรือว่าแนวทางการขับเคลื่อนการทำดำเนินงานของววจริงผมผมเองก็เพิ่งเป็น ผู้ว่าการววมาได้สองเดือนนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับในเรื่องของของการสำรวจแล้วก็เซอร์เวย์แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของของความเป็นมาแล้วก็ความเป็นไปแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นมามีผลกระทบต่อ ระบบนิเวศนวัตกรรมที่เกิดในววแล้วก็เกิดในกระทรวงด้วยนะครับจริงๆแล้ว ผมเองเป็นผู้บริหารมาหลายที่ครับมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเริ่มต้นแล้วก็มาอยู่ที่วสวทชนะครับท่านรองสวทชสองท่านก็คือเพื่อนร่วมงานผมเก่าแล้วก็ปัจจุบันผมก็ ข้ามถนนนะครับพหลโยธินมาสู่คลองห้าจากเชียงรากสู่คลองห้านะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาให้การสนับสนุนกันอย่างกัลยาณมิตรทั่วไปนะครับผม ได้ มาอยากนำเรียนกับทางท่านทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า ววเองเนี่ยมีมีประวัติ มี ประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมนะครับที่ค่อนข้างเก่าแก่ถ้าถ้าถ้าไม่นับวสนะครับที่ท่านอายุยืนนานเนี่ยอายุยาวนานนะครับววก็เป็นววก็เป็นหน่วยงานน้องๆท่านนะครับท่านอาจจะเป็นรุ่นปู่รุ่นพ่อนะแต่ววเนี่ยหกสิบเอ็ดปี กับการเป็น รัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็ก่อตั้งมาเป็นหน่วยงานเฉพาะทางในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์นะครับชื่อเดิมอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยแต่เป็นชื่อเดิมเรื่องของสถาบัน วิทยาศาสตร์ประยุกต์ ที่ที่อยู่บนหน้าจอผมมองไม่เห็นนะครับจำชื่อไม่ได้ก็หกสิบเอ็ดปีมาแล้วที่เราก่อสร้างก่อตั้งก่อร่างสร้างตัวมีคุณาภการมีทีมงานมีการสะสมองค์ความรู้มีการสะสม Infrastructure เอาไว้ในการจัดตั้งนะครับสถาบัน วิทยาศาสตร์วิจัยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยก็วัตถุประสงค์นะครับมีห้าด้านนะครับเป็นเรื่องของริเริ่มดำเนินงานวิจัยใหม่ๆนะครับแล้วก็วิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนับสนุนการผลิต การเพิ่มผลผลิตของภาครัฐแล้วก็ฝึกอบรมหรือพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ที่เป็นที่เป็น ไฮไลท์สำคัญก็คือให้บริการในการทดสอบตรวจวัดซึ่งเป็นถือว่าเป็น core business ที่หน่วยงานที่วิเคราะห์ทดสอบของของกระทรวงหรือว่าแม้กระทั่งของประเทศเนี่ยววเราก็มีมีความพร้อมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอันนี้นะครับจริงๆแล้วในหกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมากในเชิงของของ structure ในเกี่ยวข้องกับทิศทางในเรื่องของการขับเคลื่อนเนื่องจากประเทศเราทำงานตามยุทธศาสตร์ของประเทศดังนั้นทำงานตามยุทธศาสตร์ของประเทศยุทธศาสตร์ของประเทศชัดเจนครับยุทธศาสตร์ทางด้านเกษตรและอาหารเพราะเรามีฐานทรัพยากรในด้านนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆที่สะสมมาเรื่อยๆเรามีแบ่งเป็น core business อยู่สามด้านในเรื่องของงานวิจัย นะครับแล้วก็งานวิจัยสองด้านและเรื่องของการบริการอุตสาหกรรมในส่วนของงานวิจัยเองเรามีอยู่สอง pillar สำคัญสำคัญก็คือ Bio Industry กับ Sustainable Development จริงแล้วสองตัวนี้ก็ มีการ เติบโตในเชิงของขององค์ความรู้แล้วก็เติบโตในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างเยอะนะครับเรามีศูนย์ เขาเรียกว่าศูนย์นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆทางเรื่องของทางด้านไบโอก็จะมีเรื่องของเกษตรนะครับที่เรื่องของนวัตกรรมเกษตรในเรื่องของ แปรรูปก็จะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมทางด้านอาหารและสมุนไพรนะครับแล้วก็เรามีสิ่งหนึ่งที่เจ๋งมากๆก็คือเราเรื่องเราเป็น bio เรียกว่าได้เป็น Biobank เชิงอุตสาหกรรมก็ได้นะครับเรามีสายพันธุ์จุลินทรีย์เชิงอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะมากนะครับในเรื่องของศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพตัวที่สองเรื่องของ Sustainable Development เนี่ยทางววเองก็ทำงานในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างมามาตลอดนะครับก็ตอนจริงๆก็สายงานผมเนี่ยนะครับพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ที่ทำ รู้จัก มักจีดีกับเรื่องของนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมโดยทรัพย์สินทางปัญญาของววเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยรูปแบบการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการ licensing นะครับก็คือให้ให้กับผู้ประกอบการมา รับนะครับเทคโนโลยีไปแล้วก็ไปผลิตในเชิงอุตสาหกรรม ในส่วนของ core business ตัวที่สองก็คือเป็นเรื่องของการทำ ทำเรื่องของการ service นะครับเรื่อง service เอ่อเอ่อเราเราก็อยู่ตาม underline ของมาตรมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมก็คือถ่ายถ่ายโอนภารกิจมาในเรื่องของการ inspection แล้วก็ testing นะครับเรามีศูนย์ ก็ก็มีศูนย์มาตรมาตรวิทยาด้วยครับพี่หมอนะครับเรามีศูนย์ศูนย์มาตรวิทยาอยู่ที่ที่นี่ด้วยแล้วก็มีการศูนย์ทดสอบวัสดุนะครับมี มีศูนย์ทดสอบระบบรางนะครับเป็นเทคโนโลยี emerging ใหม่ที่เป็นความร่วมมือแล้วก็เราก็เป็นหน่วยงานเดียวที่รองรับในเรื่องของการรับรองมาตรฐานระบบรางที่เกี่ยวกับ mechanical part ของของรถไฟความเร็วสูงทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะครับเราเป็นหน่วยรับรองมาตรฐานด้วยนะครับหน่วยรับรองระบบคุณภาพหรือเรียกว่าสำนักรับรองบริการตรวจประเมินรับรองมาตรฐานสากลนะครับเรามีมาตรฐานที่ทั้งที่เป็น deploy มาจากต่างประเทศแล้วก็แล้วก็เรื่องของที่เรา set up ขึ้นมาแล้วก็ขอรับรองขอจากสปกมาเราเป็นหน่วยงานที่รับตรวจตามมาตราห้าของพรบมาตรฐาน อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็ องค์ความรู้ ควบคู่กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่เยอะจริงๆครับเมื่อก่อนผมอยู่สวทชผมคิดว่าสวทชจะเยอะมากๆนะแต่พอมาอยู่ที่นี่โอ้ที่นี่เยอะผมว่าก็น่าจะเยอะตามอายุนะก็คือหกสิบเอ็ดปีนะสวทชก็ประมาณสามสิบห้าปีนะครับก็คิดว่า มีของเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศูนย์ เพาะเลี้ยงเซลล์จุลินทรีย์นะครับ ไอ ซี พิมพ์เชิงอุตสาหกรรมเนี่ยก็โปรไบโอติกเนี่ย ก็ผลิตที่นี่แหละครับในเรื่องของการทำเชื้อต่างๆอย่างที่ท่านเห็นในวิดีทัศน์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ที่ ไบโอ ดี หนึ่ง นะครับที่เป็นสารจุลินทรีย์ที่ ที่เร่งการย่อยสลายนะครับไอ้พวกตระกูลเซลลูโลสที่อยู่ในนาข้าวทำให้เกิดอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็ไถไถพรวนตีดินในเรื่องของการทำเทือกได้ในนาในนาในเขตชลประทานแล้วก็จะมีในเรื่องของศูนย์ ความเป็นเลิศทางด้านสาหร่ายนะข้างหน้านี้ครับก็ตัวนี้นะครับเป็นสาหร่ายตั้งแต่แหล่งเป็นรวบรวมสายพันธุ์สาหร่ายที่มากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็อาจจะคิดว่ามากที่สุดในภูมิภาคนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ ศูนย์ ไอ คอส ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของ ในเรื่องของ cosmetic นะครับที่ที่เห็นภาพอยู่ในข้างหน้าก็จะมีนิทรรศการอยู่ แล้วก็เป็นเรื่องของ ศูนย์ทดสอบต่างๆ ที่มีความพร้อมค่อนข้างเยอะ ไม่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ จริงๆเราเราเราเป็น เราได้รับความไว้วางใจนะครับจากจากภาครัฐจริงๆก็คือ เราได้ดูแลชีวมณฑล part หนึ่งของสแกราชเรามีจริงๆ ศูนย์ของววเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ คลองห้าเป็นเป็น headquarter นะครับเป็นศูนย์วิเคราะห์บรรจุหีบห่อไทยอยู่ที่บางเขน แล้วก็มีศูนย์วิเคราะห์ทดสอบนะครับอยู่ที่บางปูนะครับก็แล้วก็มีศูนย์อีกสองศูนย์ที่เป็นสถานีวิจัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา คือสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชแล้วก็สถานีวิจัยลำตะคอง ก็เป็นการกระจาย ตัวนะครับในเรื่องของของการ เป็น infra หลักๆนะครับที่จะเป็น center ของการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่ชุมชนได้ ก็ในภาพนี้นะท่านจะเห็นว่า เรามีศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์สาธิตเทคโนโลยีเนี่ยครอบคลุมนะครับทั่วทั่วทั้งประเทศนะครับที่ภาคเหนือนะครับที่ลำพูนจังหวัดแพร่นะครับที่ภาค ภาค ภาคใต้ก็จะมีที่ประจวบคีรีขันธ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะมีความพร้อมค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับใน หกสิบเอ็ด ปีที่ เรามีภารกิจในเรื่องของการขับเคลื่อน แต่จริงๆแล้ว ของบางส่วนแล้วก็ โครงสร้างพื้นฐานบาง บางเรื่องที่เรามีอยู่ ผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ด้วยด้วยความที่ เราเป็นหน่วยงานภาครัฐ และด้วยความที่เราพึ่งพารายได้จากงบประมาณ ดังนั้นทรัพยากรในเชิงของงบประมาณเนี่ยเราค่อนข้างมีจำกัด จำกัด เมื่อเทียบแล้วก็เมื่อเทียบกับ income ที่ได้มาจากรายได้งบประมาณกับ asset ที่เรามีอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันห่างกันมาก เรามี asset ผมคิดว่าเกินหมื่นล้าน แต่เรามีการขับเคลื่อนงบประมาณปีหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ดังนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการที่ที่จะ operate asset หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ย ผมคิดว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย ผมคิดว่าน้อยมาก และก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิด เกิด แนวคิดในเรื่องของการที่จะ ทำให้ววเป็น เป็นหน่วยงานที่ เข้าไปสู่ State Enterprise อย่างสมบูรณ์ เราเป็นรัฐเป็นวิสาหกิจประเภทห้า หน้าที่ส่งเสริมครับ แต่เราเราเรามี asset ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ที่จะนำไปสู่การเป็น State Enterprise ได้ พรบของเรา นะครับ หกสิบเอ็ด ปีก็คือ สี่สิบห้า ปีตามพรบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นที่จัดตั้งขึ้นมาเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ ในเชิงพาณิชย์ ด้วยข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้ครับ ทางคณะกรรมการกวทก็อนุมัติหลักการนะครับ เสนอให้ครม.ทำเรื่องของการปรับเปลี่ยนพรบใหม่ เป็นเรียกว่าพรบ ที่ เอื้อประโยชน์นะครับเอื้ออำนวยเอื้อเอื้อความคล่องตัวให้กับววในการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยที่ หลังจากกวทอนุมัติแล้วก็ส่งไปที่ครม.ครม.เห็นชอบส่งไปที่ สภาผู้แทนราษฎรนะครับสภาผู้แทนราษฎร รับหลักการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณากฎหมาย กรรมการพิจารณากฎหมายเห็นชอบก็ส่งไปที่วุฒิสภาวุฒิสภาก็ตั้งกรรมาธิการสามัญเช่นเดียวกันในการพิจารณากลั่นกรอง เห็นชอบโหวตผ่านกฎหมายเรียบร้อยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของเสนอนะครับเสนอลงพระปรมาภิไธยนะครับที่อยู่ในขั้นตอนเราจะใช้พรบใหม่ซึ่งพรบใหม่มีสาระสำคัญคือแก้ไขเพิ่มเติมวัตถุประสงค์ในการ วัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ของสถาบันให้สามารถดำเนินธุรกิจลงทุนหรือร่วมลงทุนและนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้มีอยู่ สามสี่ มาตราที่เราได้การทำการปรับนะครับซึ่งเราจะได้อานิสงส์จากการปรับแก้ไขพรบนี้สี่ด้านครับก็ ความคาดหวังในระยะยาวจะลดการพึ่งพาเงินงบประมาณ และเราจะทำให้งานวิจัยมีคุณภาพเชิงพาณิชย์ไปสู่เชิงพาณิชย์มากขึ้นและเราจะสร้างผู้ประกอบการนวัตกรรมเราจะ สามารถพัฒนานวัตกรรมร่วมกับภาคเอกชนได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกด้วย budget แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการ run asset หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ย เราไม่สามารถฟื้นฟู หรือว่านำนำทรัพยากรของเรามา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นจริงๆแล้วผมตัดสินใจสมัครเข้าสรรหา เพราะเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเรามีการแก้ไขระเบียบแก้ไขพรบแล้วก็ สามารถ ทำให้ววเป็น State Enterprise อย่างสมบูรณ์เราอาจจะเราอาจจะต้องคำนึงถึงภารกิจเดิม เจตนารมณ์ในวัตถุประสงค์การจัดตั้งแต่เราก็สามารถออกแบบในการดำเนินงานให้ ขับเคลื่อน งานวิจัยพร้อมที่จะเป็น Spearhead ให้กับประเทศไทยในการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้ผมออกแบบ สี่กลยุทธ์นะครับเอาไว้เพื่อที่จะนำนำเรียนทางคณะกรรมการสรรหา แล้วก็นำเรียนทางกวทแล้ว ไม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ตั้งแต่เจตนารมณ์ที่ผมเสนอต่อกรรมการสรรหา เสนอต่อกวท เสนอต่อสครนะครับ ไม่เปลี่ยนยังเป็นเหมือนเดิมคือ สี่ ด้าน กลยุทธ์จริงๆแล้ว ห้า ด้านที่เป็น base ในเรื่องของ Operation แต่ สี่ ด้านที่ผมต้องการขับเคลื่อนไปมีอันนี้ลูกน้องตั้งให้ S I E N อ่านว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็อ่านว่าเซียนนะครับ <laughs> ก็เป็นเซียน ก็มีอยู่สี่ สี่ด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือ S T I ก็ตัว S นะครับ เป็นเป็น Science Technology and Innovation ตัวที่สองคือ Infrastructure เรามามุ่งเน้นในเรื่องของการยกระดับ Infrastructure การพัฒนา Infrastructure ไม่ว่าจะเป็น S T I N Q I หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของ Pilot Plant ต่างๆ E คือ Ecosystem เราจะมีการพัฒนา Ecosystem ในเชิงเชิง Science Technology Ecosystem ให้เต็มรูปแบบ แล้วก็ Networking ครับ ซึ่งในวันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักในเรื่องของการนำ stakeholder ต่างๆ มา input ความต้องการนะครับ เพื่อเราเอาไปปรับปรุงในใน สี่ strategic ที่เราวางไว้นะครับ โดย สี่ ปีที่วางไว้นะครับ จะมีแนวทางการขับเคลื่อนแตกต่างกันนะครับผมขอไปที่กลยุทธ์ที่หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วกลยุทธ์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการเร่งสร้างผลงานวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ประเทศ ผมโฟกัสอยู่ สี่ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสิบด้าน ด้านที่หนึ่งด้านเกษตรอาหารเป็นองค์ความรู้หลักที่เรามีอยู่นะครับ เรื่องของนวัตกรรมทางด้านเกษตรสมัยใหม่ ในเรื่องของนวัตกรรมอาหาร Future Food หรือรวมไปถึงเรื่องเรื่อง Novel ด้วย แล้วก็นวัตกรรมในด้านสมุนไพร และตัวสุดท้ายก็คือการเอาจุลินทรีย์อุตสาหกรรมนะครับ มาใช้ประโยชน์โดยความเข้มโดยความหลากหลายของเราที่เรามีอยู่ ตัวที่สองครับ ด้านสุขภาพทางการแพทย์นั้นแม้ว่าเราจะไม่มีคุณหมอนะเป็นนักวิจัยอยู่ในวว แต่เราก็มีเภสัชกร เราก็มีนักวิทยาศาสตร์ในด้านไบโอเทคที่สามารถเป็น ecosystem ในเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในเรื่องของการการจัดทำในเรื่องของผลิตชีววัตถุ หรือว่าเป็น Pilot Plant ตามที่เราเคยดำเนินการมาตลอดนะครับ เราก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นเรื่องของ Stem Cell Technology นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ จี เอ็ม พี Stem Cell Bank ต่างๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปพวกเราเป็น Stakeholder ก็จะหน้าใสกันทั้งทั้งทั้งทุกคนนะครับ เพราะว่า Stem Cell ของวว มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มพลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพ อันนั้นตัวนี้สาม สามเรื่องเด่นเลยที่ที่เราจะต้อง grouping เทคโนโลยีออกมา เพราะว่าเรามีองค์ความรู้เยอะ เอาเราจะทำมันเรื่องสามด้านครับ ก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งในวิดิทัศน์ในเรื่องของ circularity หรือ circular economy ในเรื่องของการ up up cycling นะครับ การ recycle นะครับของพลาสติก เราจะเน้นพลาสติกนะครับในเรื่องของพลาสติกทั้งหมดนะครับที่เรื่องของ waste management ตัวที่สองในเรื่องของนวัตกรรมเศรษฐกิจสีเขียว Green Industry ก็ฝากเรียนท่านมนตรีนะครับที่อยู่มาจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับผมเราเราจะขับช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ Green Green เขาเรียกว่า Green Industry นะครับของกระทรวงอุตสาหกรรมอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกัน ตัวสุดท้ายครับฝากเรียนท่านรองอธิบดีอดิศักดิ์นะครับ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เราจะเน้นเรื่องของการพัฒนา Bio Energy และ sector สอง sector สุดท้ายก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ ก็คือเรามีเรื่องของการระบบรางแล้ว จริงแล้วเราก็จะโฟกัสในเรื่องของ อี วี ที่หนีไม่ได้ครับ วว ต้องทำ แล้วก็ตัวสุดท้าย Semiconductor แล้วก็เป็น พี ซี บี Industry ที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะทำสิบ สี่กลุ่มอุตสาหกรรมสิบด้านนี้นะครับ ตัวที่สองในเรื่องของการพัฒนานะยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็จะมีการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานอยู่สามด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือ Science Technology Infrastructure ก็คืองานการการทำโครงสร้างพื้นฐานรองรับงานวิจัย รองรับนักวิจัยจากภูมิภาคคณาจารย์หนึ่งร้อยห้าสิบกว่ามหาวิทยาลัย ก็อยากให้ท่านมาใช้โครงสร้างพื้นฐานของของเรา ตัวที่เราจะเน้นพิเศษก็คือในเรื่องของในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการรองรับอุตสาหกรรมสุขภาพนะครับ ก็คือเป็น เอ ที เอ็ม พี Cell Therapy นะครับ ที่ได้รับการรับรองตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการการการ set up นะครับ ได้รับงบประมาณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องการเราจะปี หกแปด เนี่ยเราจะสามารถผลิตล็อตแรกของ Stem Cell ในระดับอุตสาหกรรมได้นะครับ สิ้นปีนี้ก็น่าจะน่าจะเห็นภาพนะครับ ตัวที่สองก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคุณภาพ งั้นในเรื่องของ คิว ไอ เนี่ย Quality Infrastructure เนี่ยที่รองรับภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะของเราเดิมทีเรามีอยู่แล้ว แต่เราจะ top up ต่อยอดนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านทางทางด้านคุณภาพเนี่ยเอาไปอยู่ในคลัสเตอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลัสเตอร์ อี วี แล้วก็อย่างที่สำคัญตอนนี้ก็ปัญหาในเรื่องของสาร บี วาย ทู ใช่ไหมครับ Basic Yellow สอง ที่เอามาชุบทุเรียนเนี่ยลักษณะแบบนี้การเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการวิเคราะห์ทดสอบหรือรับรองมาตรฐานใหม่ๆเนี่ยทางววเราพร้อมที่จะเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนตรงนี้ครับ และ ด้วยที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานเยอะนะครับ ผมก็ตระเวนไปทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ในการที่จะไปหารือในการยกระดับ ขีดความสามารถของโรงงานต้นแบบในการผลิตทดลองนะครับในในในต่างจังหวัด แล้วก็ในเรื่องของศูนย์ที่เรามีมีโรงงานต้นแบบอยู่ ก็จะทำให้การให้บริการของของ infrastructure ของ ววเนี่ยมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ กลยุทธ์ที่สามครับเป็นเรื่องของการ เสริมสร้างผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมด้วยวิจัย วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม แล้วก็ผมมีแนวคิดจะหารือกับทาง เจ็ดหน่วยงานภาคีที่อยู่ในเทคโนธานีนะครับเทคโนโพลิสของห้านะครับว่าเรา เราควรจะสร้าง Ecosystem ที่เป็น Science Technology Ecosystem อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เราจะยกระดับเทคโนโลยีให้เป็นนิคมวิจัยสำหรับภาคเอกชน คือเราจะสร้าง Ecosystem เรื่องอะไรบ้างครับ สี่เรื่องหลักๆครับ ก็ตอนนี้เป็น Input ที่มาจาก วว ที่เสนอจากทาง Stakeholder ที่อยู่ในเป็น Member อยู่ในในในเทคโนโลยีนะครับ ก็คือเรื่องของ เอ ที เอ็น พี Infrastructure เอ ที เอ็น พี and Ecosystem นะครับ Advanced Therapy Cell Therapy นะครับ ตัวที่สองก็คือ Herb Herb Ecosystem นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยเราต้องตรวจวัดได้ ซี อาร์ เอ็ม ต่างๆเนี่ยทางทางมาตรวิทยาเราก็มีนะครับที่ที่อยู่ในเทคโนโลยีเราก็set up ตรงนี้จิ๊กซอว์ตรงนี้เป็น Ecosystem สำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ Cosmetic Ecosystem นะครับ ก็เป็น Cosmetic Valley ของประจำประเทศไทยต้องมาที่เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Future Food Ecosystem นะครับ ก็ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ตัวกลไกหลักๆในการขับเคลื่อนนะ ก็จะต้องวางแผนเอาไว้ว่าเอ๊ะเราเรามี Ecosystem แล้วเราจะจะขับเคลื่อนอย่างไร ก็ต้องใช้ ระบบนวัตกรรมนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยที่ที่ที่เรามีในส่วนของนโยบายทางขวาสุดนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของ Research ก็คือ วว Position มี Intermediary มีภาคอุตสาหกรรมที่จะรับเทคโนโลยีจากจากจากสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยนำไปใช้ แล้วก็มีเรื่องของ Infrastructure ตัวตรงหลัง ผมก็ลอง mapping คร่าวๆสำหรับ วว จะอยู่ตรงไหนจะช่วยอะไร บทบาทของ วว ในระบบนวัตกรรมของประเทศอยู่ตรงไหน ก็เนี่ยครับในส่วนของตรงทำหน้าที่ในการวิจัยและพัฒนาเนี่ยเราจะทำด้วย หก ศูนย์นวัตกรรมของเราบวกอีก สอง structure ในเรื่องของสถานีวิจัย เราจะพัฒนางานวิจัยให้ทั้งด้าน Bio Industry แล้วก็ Sustainable Industry เนี่ยเข้าไปสู่ใน sector ต่างๆ โดยมี เขาเรียกว่า ของเรามีสำนัก สำนัก จัดการเทคโนโลยีนะครับเป็น intermediary ส่งไปที่ภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นทั้ง multination นะครับทั้ง บริษัทใหญ่ๆทาง เอส เอ็ม อี แล้วก็องค์กรพิเศษ พวกวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราก็ไปทั้งระบบเราก็ต้องขับเคลื่อนไปทั้งระบบบนพื้นฐานของการมีโครงสร้างพื้นฐานที่ที่ที่สมบูรณ์ก็คือเรื่องของเรามีศูนย์วิเคราะห์ทดสอบแล้วก็รับรองคุณภาพนะครับก็จะนำไปสู่การอย่างที่ท่านปลัดอยากเห็นก็คือเรื่องของการร่วมกันจัดตั้งบริษัทร่วมลงทุนกับธุรกิจนวัตกรรม นะครับแล้วก็ คงเห็นสตาร์ทอัพใหม่ๆนะครับเราหกสิบเอ็ดปีเราไม่มีไม่เป็นไรแต่สี่ปีหลังนี้เราอาจจะเห็นสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นจาก เทคโนโลยีของววเนี่ยเป็น exponential ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานล่างก็เราจัดกระบวนทัศน์นะครับกระบวนทัศน์ในเรื่องของการลงพื้นที่ให้ชัดเจนมุ่งเป้าตรงจุดนะครับก็จะใช้ฐานข้อมูลเป็น data driven นะครับนะครับที่จะ ชี้ไปว่าเราควรจะไปลงพื้นที่พื้นที่ไหนดีจริงๆเราก็มีพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่ที่เราเห็นอย่างข้างหน้าเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของววทั้งนั้นนะครับคือผมก็ทางทางดรอิงนะครับก็โทรไปบอกว่าทางววจะจัดงานทาง I Love Flower เชียงใหม่ ส่งดอกไม้ ขึ้นเครื่องบินมาให้นะครับจริงแล้วใครไม่เห็นนะครับว่าดอกไม้ของ I Love Flower เนี่ยไม่ได้ขายปากคลองตลาด เขาขายอีเวนต์ครับขายอีเวนต์อีเวนต์หลักๆก็คืออีเวนต์แต่งงาน ทางทางตระกูลของผู้นำ ประเทศกัมพูชาสั่ง I Love Flower ไปจัดงานแต่ง และจัดดอกไม้ ในงานแต่งสามสิบล้านบาทครับสองวัน ผมว่าอุตสาหกรรมลักษณะแบบนี้ครับมันจึงเกิดพีคขึ้นในจังหวัดเลยเมื่อสามปีที่แล้วที่ท่านปลัดพูดตอนนั้น อดอก ต้นคริสต์มาสนะสีมันไม่ค่อยเปลี่ยน สีมันไม่มีความหลากหลายแล้วมันขายดีมากๆเมื่อสามปีที่แล้วด้วยเทคโนโลยีของเราไปทำให้ ต้นคริสต์มาสมีสีสวยงาม นี่ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งครับเราอยากทำมากเลย ข้าวมันอ้อย ปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็น community อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวด้วยระบบววนที่เราจัดจัดลำดับกันเนี่ย ก็เขาไม่ได้ให้ววทำ ก็ลองให้ทววทำนะครับก็จะน่าจะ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 เห็น exponential growth ของภาคเกษตรได้อย่างชัดเจนนะครับก็มีแพลตฟอร์มการดำเนินงานโดยสนกคือศูนย์นวัตกรรมเกษตรสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเป็นคนขับเคลื่อนนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการ เชื่อมโยงนะครับการพัฒนาเชิงพื้นที่กับอุทยานวิทยาศาสตร์ ภูมิภาค กับสถานีวิจัยต่างๆที่อยู่ต่างต่างต่างจังหวัดและในเครือข่ายหน่วยงานวทเดิมในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเดิมที่เราจะต้องทำ network กันนะครับเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนบนเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศนะครับโดย ก็จะต้องปรับตัวนะครับในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะครับพรบก็ใหม่ผู้ว่าการก็ใหม่นะครับ ประธานกวชก็ใหม่ <laughs> นะครับทุกอย่างใหม่หมดดังนั้นแต่พนักงาน ยังอยู่ที่เดิม นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำมากๆก็คือเราก็ต้องช่วยกันครับมุ่งปรับระบบบริหารววให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิตินะครับด้วยกลยุทธ์ สาม เอ Agenda Alignment อาร์ จี บี จี อันนี้ก็คงต้อง มี Input เยอะๆนะครับ จาก Stakeholder ของเรา คำหนึ่งที่เจ็บปวดมากก็คือ ท่านปลัดก็พูดกับผมเมื่อเช้าววเก่งหมดเลย แต่ส่งตัวอย่างไปสามเดือนยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมไปเป็นกรรมการอยู่ในภูมิภาคในเรื่องของคลินิกเทคโนโลยี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมไปไปนั่งเป็นกรรมการอยู่ ผลิตภัณฑ์เหล่านั้น ผลิตมาจากโรงงานของวว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลิตภัณฑ์ เพราะว่าววทำไม่เสร็จ สรุปก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เป็น เอส เอ็ม อี ในภาคกลางพึ่งพาการผลิต ต่างๆกับววและท่านจาก เอ็น ไอ เอ ก็มาท่านก็เห็นว่าโปรแกรม Open Innovation เนี่ย ที่ท่านให้ granting อยู่เนี่ย ใช้ Infrastructure ของววเกือบทั้งนั้นครับ ใช่ไหมครับพี่รุ่งโรจน์จากสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี นะครับก็ท่านประธานแสงชัยก็ยิ้มยิ้มกริ่มนะครับใช่แน่นอนเพราะเราทำงานด้วยกันมาตลอดนะครับก็ในส่วนของผมเองนะครับอ่า อ้าวหายเลย เปิดหน้าสุดท้ายโชว์หน่อยนะครับรูปอาจจะไม่เหมือนหน้าจริงนะครับ ก็ผมเองก็ ขอปวารณาตัวนะครับที่จะขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับให้ ให้เป็นที่พึ่งของของของชุมชน องค์กรชุมชนแล้วก็ประชาคมคนไทยแล้วก็เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนขอบคุณมากครับ